สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับเจ Channel นะครับผมอยู่ที่ทะเลน้ำจืดนะครับผมมะนาวหวานนะครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ วันนี้มี นักท่องเที่ยวนะครับมากันเยอะนะครับเพราะเป็นวันอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเจเอ๋มาทำอะไรที่นี่นะครับ ขออภัยอาจมีเสียงลมแรงนะครับผมก็นี่ครับ ก็มาขายแหนมปลาส้มครับผม มาทุกปีนะครับปีที่แล้วก็มานะครับสองตะกร้านี้เดินไปนะครับ เดินไปที่ นักท่องเที่ยวมานะครับ ก็ขายไปนะครับเดินไปเดินกลับนะครับปีที่แล้วก็พอเดินไปปุ๊บสุดทางเลยก็ขายหมดนะครับผมเพื่อนๆลมแรงนะครับผม มาดูกันนะครับว่าปีนี้จะขายหมดเหมือนปีที่แล้วไหมนะครับผม มาให้กำลังใจเจ๊เอ๋นะครับ โอเคเดี๋ยวเจ๊เอ๋ก็จะขอ พาไป ดูใกล้ๆนะครับผม แล้วก็ขายของไปด้วยนะครับผม มาคนเดียวอาจจะไม่ได้เก็บภาพ การขายนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยวให้นะครับผม มาชมภาพบรรยากาศใกล้ๆกันนะครับริมทะเลน้ำจืดนะครับผม อ่านี่ครับเล่นน้ำกันสนุกสนานนะครับมีห่วงยางให้เช่านะครับมีกระท่อม ให้เช่าครับผม ยาวไปนะครับ ครับวันนี้เจ๊ก็เดินทางมานะครับมาขายของ ก็ วันนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็มาปิดทริป ที่ลูกค้าของของกระท่อมหลังนี้นะครับ ก็ ของของเจ๊เอ๋นะครับก็เหลืออยู่ <laughs> หนึ่งตะกร้านะครับก็หมดไปหนึ่งตะกร้านะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับน้องๆนะครับที่น่ารักที่มาเที่ยวทะเลน้ำจืดครับผม ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเที่ยวสนุกนะครับผมขอบขอบคุณมากๆที่อุดหนุนยังไงก็ฝากช่องเจ Channel ด้วยนะครับผม ก็เป็นช่องทำมาได้ประมาณสิบสองเดือนครับผม <laughs> ครับเที่ยวสนุกเดินทางปลอดภัยเที่ยวสนุกเดินทางปลอดภัยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ อืม ครับก็ ธรรมดานะครับค้าขายก็ วันนี้ก็ลูกค้าก็มา ประมาณนี้นะครับ หมดไปหนึ่งตะกร้าก็โอเคครับผมวันนี้ไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมดอีกหนึ่งตะกร้านะครับเพราะลูกค้าก็ วันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับผม ปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆไม่มีที่นั่งครับที่นั่งไม่พอนะครับไม่พอ เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากนะครับเจ๊เอ๋มาสองตะกร้าเนี่ยเดินปกติจะหมดนะครับวันนี้เหลือหนึ่งตะกร้านะครับ ก็ เดี๋ยว ช่วงที่ นี่แหละครับหลังจากลงคลิปไปแล้วนะครับแล้วเมื่อวานก็มีช่องทีวีมาทำข่าวด้วยนะครับ ว่าท่องเที่ยวทะเลน้ำจืดครับผม ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากมาเที่ยวนะครับทะเลน้ำจืดมะนาวหวานลพบุรีนะครับเพื่อนๆบรรยากาศดีครับยามเย็นนะครับผม ก็ ยังไงฝากมาอุดหนุนจ๊ะเอ๋ด้วยนะครับ รักจ๊ะเอ๋น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ประชาสัมพันธ์เรื่องกระท่อมนะครับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ มาเช่านะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็นั่งได้ยาวๆเลยนะครับ นั่งแบบว่าจนกระทั่งแบบกลับเลยนะครับห้าสิบบาทนะครับไม่ชาร์จเพิ่มนะครับจะอยู่หนึ่งวันเต็มๆก็เพียงห้าสิบบาทนะครับ สนใจก็มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆทะเลน้ำจืดมะนาวหวานลพบุรีครับผม ครับก็ฝากนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่มาทะเลน้ำจืดยังไงก็ฝากเรื่องความสะอาดด้วยนะครับเรานะครับ ช่วยกันนะครับผม รักโลกนะครับ ต้องการให้โลกเราเป็นสีขาวน่าอยู่นะฝากเรื่องความสะอาดด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม
ไปเล่นมันหลัง จะเล่น
Kick.